น้องเบลเราเบลเราไม่ใช่เราเบลไปเอง
อ่ะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาใหม่เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า เราไม่ต้องกราบถึงนี้ก็ได้อ่ะเด็กๆแค่นี้พอ อ่ะทุกคนนั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบไม่ต้องกราบหรอกลูกไม่ต้องกราบ เด็กๆพนมมืออย่างนี้ เราโค้งศีรษะแค่นี้พอ อ่ะแล้วก็พูดคำว่าสวัสดีค่ะคุณครูอ่ะใหม่สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ Good morning teacher Good morning สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธที่เท่าไหร่
ยี่สิบ
วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหา
หก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ไปไหนอะ
อ่ารถไฟคันสีเขียวนะคะ ออกัสสิงหาคมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้คุณครูจะให้หนูเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมอุปกรณ์ นั่นก็คือธงสี วันนี้มีธงหลายสีเลยนะคะ วิธีการในวันนี้คือเด็กๆจะต้อง เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วต้องมีธงสีอยู่ในมือของตัวเอง แต่ละคนจะมีธงสีที่ไม่เหมือนกัน เด็กๆอย่าตกใจนะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะแจกธงสีก่อน คนไหนนิ่ง คนไหนนิ่งคุณครูจะแจกคนนั้นก่อนดีไหม
ดี
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูจะแจกธงสี โดยที่ให้หนูส่งไปหาเพื่อน วิธีการส่งธงต้องบอกด้วยนะคะว่าธงนี้ของใครที่เราส่งให้เพื่อน อ่ะ ทัน อ่ะบอกกับเพื่อนทัน ส่งต่อไปทัน อ่ะส่งไปด้วยความเร็ว ทัน ทัน พูดด้วย อ่ะเพื่อจะได้รู้ของทัน อ่ะส่งให้ทันค่ะเร็ว
ทันทัน
แทนโบทรี
เอเดอร์เหรอ
กร
สีเหลืองเหรอ
ของกรค่ะ
ก่อนก่อนดู
เดี๋ยวภูเขา อ่ะเร่งมือภูเขาภูเขาภูเขาสีแดง คนไหนได้แล้ววางไว้ข้างหน้า อันนั้นของโบ๊ทค่ะสีฟ้าของโบ๊ทลูก เอาส่งมาให้โบ๊ทสีฟ้า
อันนี้ของจีนของจีนของจีน ไม่ใช่
อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวรอ อ่ะเอสโซ
อันนี้ของใครเหรอ
ไม่แอะแอะแอะช่วยกันช่วยกัน
อันนี้คืออันนี้ของใครเหรอ
อันนั้นของมังกรค่ะสีแดงของมังกรสีเหลืองของภูเขา ส่งสีเหลืองมาให้ภูเขาหน่อย อ่ะเร่งมือหน่อยเร็วลูก
สีแดง
เด็กๆเร่งมืออันนั้นของมังกรคนไหนได้ธงแล้ววางไว้ข้างหน้า โอ้พี่มังกรพี่มังกรน่ารักพี่มังกรได้ธงปุ๊บพี่มังกรวางธงไว้ข้างหน้าเรียบร้อยมากเลยค่ะ อันนั้นของภูเขานะคะสีเหลืองภูเขา
ภูเขา
สีน้ำเงินของเอสโซ อันนี้ของพี่นาย
เร็ว
ของพี่นาย
เอ๊ะส่งไปให้ภูเขา
เอาส่งมาให้พี่นายค่ะ อันสีน้ำเงินของเอสโซนะลูก อ่าสีชมพูของพี่นายสีส้มของน้องเพลง
ให้พี่นาย
ได้ขยับมาหาครูตรงนี้ ขยับมาสีส้มของน้องเพลง
สีชมพู
นุกพี่หอมดูข้างหลังสิลูก
อันนี้คือสี
สีส้มของน้องเพลงสีชมพูของพี่นายค่ะ
ของพี่นาย
อ่าเร็วค่ะเร็วค่ะลูก สีฟ้าของพี่หอม หอมค่ะหอมนั่งยังไง หอมไม่ดูข้างหลังเลยคะ สีฟ้าของข้าวหอมค่ะ สีเขียวของไกด์ไกด์ค่ะของไกด์ค่ะ
ไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ไก่เหรอ
สีแดงสีแดงของน้ำฝนค่ะ
สีแดงของไก่
อันนี้ของน้ำฝนค่ะไม่เอาไม่จับมือพี่เขาให้พี่เขาส่งให้นะคะ
ข้าวหอมวางไว้
เออ อ่ะ
วางไว้หน้าโต๊ะ
สีเหลืองสีเหลืองของภูผา
ผู้พาเหรอ
สีเหลืองของภูผา สีน้ำเงินของเบลเล็กเบลเล็ก เบลเล็กค่ะเบลเล็กนั่งอยู่ตรงนู้น
นี่
สีชมพูของพี่บอสส่งมาให้พี่บอส สีชมพูให้พี่บอสค่ะ เอาเอาได้ธงแล้ววางไว้ข้างหน้านะคะโอ้โหน่ารักมากเลย สีส้มให้พี่ใบข้าวค่ะ สีส้มให้พี่ใบข้าวนะคะ สีฟ้าให้พี่ปุ้ย อันนี้ของพี่ปุ้ย
ของด้วยเหรอ
ของพี่ปุ้ยค่ะ ส่งมาให้พี่ปุ้ย สีเขียวของยูโรค่ะ สีเขียวของยูโรลูก สีเขียวของยูโรค่ะ สีแดงของพี่พลอย สีแดงของพี่พลอย อ่ะ สี สีเหลือง สีเหลืองของพี่บีเน็ต อ่ะ สีนี้ของพี่นิว อันนี้ของน้องเบล เอาส่งให้น้องเบลให้หน่อย อันนี้ของพี่กั๊ก เอาวางไว้ข้างหน้าค่ะ ทุกคนได้ธงแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลง Clap Clap Song ให้หนูฟังจังหวะ เมื่อเราได้ยินเสียงจังหวะปรบมือ ให้เราชูธงของเราให้สูงที่สุดนะคะ พร้อมกับออกท่าทางนะคะ ในเพลง Clap Clap Song จะมีจังหวะปรบมือใช่ไหมลูก เราก็ต้องชูธงนะคะ วันนี้เราจะเคลื่อนไหวประกอบเพลง Clap Clap Song แบบมีอุปกรณ์นะคะ รอบรอบก่อนหน้านี้เราไม่มีอุปกรณ์ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมีอุปกรณ์ในมือด้วยนะคะ อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดแถวตรง stand up please อ่ะขยายพื้นที่หาพื้นที่ให้กับตัวเอง หนูอย่าเพิ่งเดินไปหาเพื่อนนะคะ อ่ะตอนนี้ออกกำลังกายเดี่ยวก่อน เป็นเดี่ยวก่อน เดี๋ยวฟังคำสั่งว่าคุณครูจะให้จับคู่หรือเปล่า อย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่งนะคะ อ่ะ เด็กๆอย่ายืนใกล้กันมาก เดี๋ยวมันโดนกันเวลาหนูออกกำลังกายนะคะ พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วฟังจังหวะดนตรี อ่ะมาแล้วลูก มาหรือเปล่า เออ เตรียมตัวอ่ะโยกไปเดิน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 เอาสูงสูงสูงหน่อย อ่ะเอาโยกไปด้วย อ่ะ เด็กๆขารอจังหวะดนตรีปรบมือก่อนแล้วค่อยยกธงอันนี้โยกไว้ อ่าเคลื่อนที่เลย อยากทำท่าอะไรทำเลยลูก เออ หอมทำได้เลยลูก เออ เด็กๆลองทำเอง ตอนนี้เดี่ยวนะคะ ตอนนี้เดี่ยวนะคะ อย่าเพิ่งจับมือเพื่อนนะ โอ้ย โอ้ยฟังคำสั่งด้วยจ้า ยังค่ะ เตรียมตัว อ่ะเดิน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 ยกตัวไว้ เออโอ้โหมีท่าแปลกๆมาแล้ว ห่างๆกันหน่อยลูก อ่าให้เด็กๆจับคู่สองคนสีธงไม่ให้เหมือนกันนะสีธงต้องคนละสี อ่าเร็วๆจับคู่จับคู่สองคนอ่าได้แล้วจับมือเพื่อนไว้ คนละสีจับได้จับได้นี่นี่คนละสี คนละสีอันนี้สีเดียวกันหรือเปล่า คุณครูบอกว่าคนละสีค่ะ อ่ามานี่คนหนึ่งอ่าตรงนี้คนหนึ่ง นี่ไงนี่ไงสีส้มกับสีชมพู มีใครสีเดียวกันหรือเปล่า นี่ไงคะหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเองเลย บอยมานี่นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวน้องพี่ติดของเกงให้ค่ะ อ่ะหันหน้ามาหาน้องเอสนี่นี่หันหน้ามาหาน้องเอสอ่า ตอนนี้เราจะเป็นคู่นะคะเอามือจับมือเพื่อนเร็ว เออเตรียมตัว อ่า อ่าเคลื่อนไหวเร็วเออเก่งจังเลยโอ้โหน่ารักมากเลยลูก ระวังด้วยนะ ระวังนะลูกเด็กๆระวังนะ เตรียมตัวนะคะเด็กๆอย่าลืมฟังจังหวะดนตรีด้วย เตรียมตัวนะจ๊ะ อ่ะพร้อมหรือยังเดิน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  เดิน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 อ้าวโยกตัวไว้ลูก เดิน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  เด็กๆรักษาธงของตัวเองด้วยนะคะ อ่าให้เด็กๆจับคู่ จับคู่สองคนสีธงเหมือนกัน อ่าเอาธงเหมือนกัน อ่าคนไหนได้แล้วจับมือไว้อันนี้นี่นี่นี่ไงเหมือนกันเลยที่ไปเข้าที่มาหาคนนี้เลย นี่ไงเหมือนกันเลยสีน้ำเงิน นี่นี่หาหาน้องหาน้องหาน้องนี่นี่สีน้ำเงิน อ่านี่ไงสีชมพูเหมือนกันโอ้สองคนสองคนสองคน นี่ไงสีเขียว สีเขียว คนนี้มีแอะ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 คนนี้มีแล้ว ไม่มีมาหาคุณครู คนไหนไม่มีคู่มาหาคุณครู อ่ะ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะมานี่มานี่เอาแค่สองคนก่อนอันนี้มาคู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้มาคู่ด้วยกันก่อนอ่า อันนี้พอดีว่าน่าจะ นี่ไงคู่ก่อนนี่ไง นี่ไงคู่กันเอาตรงนี้คู่กันได้ นี่ไงสีชมพูเหมือนกันเลยเห็นไหม อ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อ่ะไหนชูธงสีที่เหมือนกันให้คุณครูดูหน่อย คู่ที่เหมือนกันหันหน้าเข้าหาเพื่อนเลยลูกอ่า พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมแล้วก็เริ่มเลย อ่า ฟังดนตรีมาแล้วค่ะ หันหน้าเข้าหาคู่ตัวเองอย่าเพิ่ง อ่า เดิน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 ระวังจ้าระวัง เด็กๆไม่ให้ธงร่วงสิลูกทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ธงร่วงอ่ะ คู่ตัวเองอยู่ไหนพี่เนม นู่นหายไปหาน้องนี่ไงเหมือนกันสีน้ำเงินเหมือนกัน เออ อ่ะเตรียมตัวค่ะจังหวะดนตรีมาแล้ว ค่อยๆลงค่อยๆเออ พี่พลอยระวังพี่พลอยระวัง พี่ข้าวหอมระวังค่ะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะ อ่า เดิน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 พี่หอม เดิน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  ให้เด็กๆจัดกลุ่ม สามคนธงสีเหมือนกัน อ่า อ่าคนไหนกลุ่มไหนได้แล้วนั่งเลยกลุ่มไหนได้แล้วนั่งเลย อ่าสีที่เหมือนกันเอาสีที่เหมือนกัน ภูผาสีเหลืองภูผาสีเหลือง อ่าไหนลองนี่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 สีเหลืองสีเหลือง สีชมพูอยู่ตรงนี้สีชมพู สีชมพูค่ะสีชมพูมาเลยค่ะ อ่าสีเขียวอยู่ไหนสีเขียวมานี่สีเขียวมานี่ ภูผาภูผาหันหน้ามาหาสีเหลืองตรงนี้ถอยหลังหน่อย ถอยหลังไปหน่อย สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้พี่เอสครับนี่นี่สีน้ำเงินอ่านั่งลงนั่งลง ตอนนี้เราได้กลุ่มหรือยังคะ ไหนลองชูธงสีขึ้นสี คุณครูขอดูธงสีแต่ละกลุ่มหน่อยเอาละฟังดนตรีดีๆนะเอาไปแล้วหมดแถวตรงเป็นกลุ่มนะจ๊ะ เป็นกลุ่มของใครของมันเลย หันหน้าเข้าหากลุ่มตัวเอง อ่ะเตรียมตัว อ คู่ของตัวเองอยู่ไหน ไม่เป็นไรหรอกค่ะลูกไปออกกำลังกายก่อนพ่อขี้เกียจไปออกกำลังกายก่อน เออนี่ไกด์กลุ่มหนูอยู่นี่ไกด์ โอ้โหสีแดงสุดยอดจริงๆเลย โอ้โหสีแดงสุดยอดมาก โอ้สีเขียวก็สุดยอดเลย สีชมพูอยู่ไหน เก่งจังเลยเตอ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  โอ้โห จังหวัดปรบมือแล้วนะ จังหวัดปรบมือแล้วนะคะปรึกษากันแล้ว โอ้โหสีชมพูไม่น้อยหน้าใคร สีเขียว ไปออกกำลังกายก่อนจะเข้าข้างในเออเออเออ ให้เด็กๆให้เด็กๆฟังนะคะ
เจ็บขาบอก
ให้เด็กๆกลับไปนั่งเป็นตัวยูเหมือนเดิม แล้วนำธงสีไปวางไว้ข้างหน้าของตัวเอง ตัวยูของตัวเองอยู่ไหนนะตอนแรก กลับที่ค่ะ อ่านั่งเลยน้องเบลที่น้องเบลอยู่ไหน อ่านั่งประจำที่ของตัวเองเลย อ่านั่งประจำที่ของตัวเองเลย นั่ง อ่านั่งประจำที่ของตัวเองเลย อ่ะทุกคนวางธงไว้ด้านหน้า นั่งเอาธงไว้ข้างหน้า สนุกไหมคะ ไหนสนุกแล้วนั่งตัวตรงๆให้ครูก่อน
คุณครูขา
เดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมก่อน เดี๋ยวเราจบกิจกรรมก่อนนะคะ อ่ะทุกคนคะ เด็กๆคะไหนใครวันนี้ใครได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆยกมือ ยกมือคุณครูไม่ได้บอกว่าให้ยกธงนะ คุณครูให้ยกมือนะคะเอาธงวางไว้ด้านหน้าของตัวเองก่อน
ครูขาหัว
นะคะอ่ะเด็กๆค่ะเอามือลงเด็กๆรู้สึกอย่างไรเวลาเราทำกิจกรรมกับเพื่อนๆสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกแล้วนอกจากสนุกแล้วมีอะไรอีก
มีเจวี
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าเพื่อนจะเอาธงมาโดนเราหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะอ๋อไม่ใช่ เด็กๆค่ะนอกจากเราสนุกแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้คุณครูให้จับคู่ธง มีจับคู่แบบไหนบ้างจับคู่กี่คน
ขา
สองคนสีธงเป็นยังไงเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันกับไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยบิว
วางธงไว้ข้างหน้าค่ะ
เหมือนกันไหม
อ่ะแล้วก็จับกลุ่ม จับกลุ่มสีธงเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหนใครจับกลุ่มสีธงเหมือนกันได้ เหมือนกันได้ โอ้โห
ขาขอได้ไปเดี๋ยวมา
รอก่อนนะคะ รอกิจกรรมจบก่อนนะคะ อ่ะ เด็กๆวางธง
แล้วค่ะ
เด็กวางธงเมื่อกี้เด็กๆทำได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ พี่พลอย พี่พลอยคะ เมื่อกี้คุณครูเห็นพี่พลอยอ่ะ ฟังจังหวะได้ดีมากๆเลย คุณครูสังเกตเห็นนะคะ ว่าพี่พลอยรอจังหวะปรบมือแล้วพี่พลอยเตรียมตัวยกธงอ่ะ พี่พลอยแสดงว่าพี่พลอยมีสมาธิ ในการฟัง ดีมากๆเลย ทุกคนก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีคนเล่นธงแสดงว่าคุมตัวเองได้ไหมคะ อ่าไหนใครลองคุมตัวเองได้ลองวางธงไว้นิ่งๆ ลองวางธงไว้นิ่งๆ แล้วเราลองเอามือไว้ที่ตักของเรา เราจะไม่หยิบธงขึ้นมาเล่น เอามือของเราไว้ที่ตักแล้วหันหน้ามาฟังคุณครู ดูซิใครจะคุมตัวเองได้ อ่า ดูซิ
ครูขาน้อยพาเหลือมา
อ่า ที่ของตัวเองอยู่ไหน ที่ของตัวเองอยู่ไหนลองซิ ตอนนี้คุณครูยังไม่ให้หยิบธงนะคะ เรากำลังสรุปกิจกรรมกันอยู่
ระวัง
นะคะ
วาง
เออ เราสรุปกิจกรรมกันอยู่ เด็กๆคะธงที่เราใช้มีสีอะไรบ้าง
สีเขียวสีแดง
สีเขียวค่ะสีแดงค่ะ
สีชมพู
สีชมพูค่ะ
สีฟ้า
เอ๊ะ ถ้าเราพูดมีหางเสียงมันจะน่าฟังขึ้นไหมนะ
วาง
สีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ สีอะไรคะ สีส้มค่ะ สีฟ้าค่ะ อ่ะ เด็กๆฟังคุณครูใครมีธงสีชมพูอยู่ในมือยกขึ้นให้คุณครูดูหน่อย สีชมพู สีชมพู คุณครูให้ยกธงสีชมพู พิงค์สีชมพูแบบนี้เท่านั้นค่ะ สีชมพู น้ำฝนโทนสีชมพูหรือเปล่า คุณครูให้ยกแค่สีชมพู สีชมพูชูสูงสูง เอามือลง เอาลง ใครมีธงสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อ่า สีน้ำเงินชู เก่งมาก สีน้ำเงิน เอามือลง เก่งค่ะ ใครมีธงสีฟ้าชูขึ้น สีฟ้าขอสีฟ้าหน่อย สีฟ้า สีฟ้าขอสีฟ้าหน่อยค่ะ อันนั้นสีเหลืองนะ ยังไม่ใช่สีฟ้านะ ต่อไปขอสี สีแดง ขอสีแดงเลยค่ะ ขอธงสีแดงหน่อยค่ะ ขอธงสีแดงหน่อยค่ะ เอามือลง เอามือลง ขอธงสีเหลือง ขอสีเหลืองหน่อย ขอธงสีเหลืองหน่อย ครู ขาวสีเหลืองหน่อย อ่าเอามือลง ขอธงสีเขียว
เอาเลยน้องไหน
ขอธงสีเขียว
อื
อ่า
ม
เอามือลงเก่งมากเด็กๆค่ะคุณครูมีคำถามขอเพิ่มเติมนิดนึง เด็กๆคิดว่าธงแต่ละสีเนี่ยหนูคิดว่าถ้า
แม่ตรง
ถ้าเราไปเนี่ยนอกบริเวณโรงเรียนหรือไปตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเราเจอธงสีที่ ระบุจุดที่อันตรายธงจะต้องเป็นสีอะไร
สีแดง
สีอะไรนะคะ
แด
สีแดงทำไมอ่ะถ้าสีแดงมันอันตรายถึงอะไรของเรา
ง ชีวิต
ถึงชีวิตเลยใช่ไหมคะ เช่น ถ้าเราไปเล่นน้ำทะเล
เออจ๋า
ถ้าเราไปเล่นน้ำทะเล แล้วเจอทุ่นสีแดงว่าแสดงว่าน้ำตรงนั้นลึกหรือว่าตื้น ลึกค่ะ เราไปเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราขับรถ ขับรถผ่านสถานที่สถานที่หนึ่งแล้วเขาปักธงสีแดงๆ แสดงว่าสถานที่ตรงนั้นเราควรเข้าไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ควรเข้าสถานที่ตรงนั้นเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าด่า
มีอันตราย มีอันตรายใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้า ถ้ามันมีของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อาจจะใส่ถุงสีแดงๆ หรือ
ไม่
อาจจะมีโลโก้สีแดงๆ แล้วเป็นรูป หัวกะโหลกไขว้ หรือเป็นรูปเครื่องหมายตกใจ อย่างเงี้ย เข้าใกล้ได้ไหม
ไม่ได้
เราหยิบมากินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นอันตรายถึงอะไรของเรา ชีวิตเลย เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตง่ายๆเลย
เอาไป
นะคะ จุดไหนที่มีสัญลักษณ์สีแดงธงสีแดง จะเป็นที่ที่อาจจะทำอันตรายกับชีวิตเราก็ได้ เดี๋ยวเรามาเก็บธงของเราดีกว่า อ่า เดี๋ยวเรามาเก็บธงดีกว่า อ่าส่ง เดี๋ยวเราจะส่งธงแล้ววันนี้เราจะไม่ยืน เรานั่งแบบนี้ ส่งธงให้คุณครู ส่งมาต่อมาเนี่ย รับต่อมาเลย รับของพี่ต่อมา
คาน
อ่ะส่ง
เล่น
ส่งให้พี่เน็ตเนี่ย ส่งต่อมาให้พี่นิว อ่ะส่งน้องเบลมา
อุ้ย
อ่ะส่งมา ส่งมาให้คุณครู
ของน้อง
อ่ะส่งต่อมาเลย ส่งธงต่อมา
แม่ข้าว
ส่งธงต่อมาให้คุณครูเร็ว ส่งธงต่อมาพี่กรณ์พี่กรณ์ส่งวนไปทางนู้น พี่กรณ์ส่งวนไปทางนู้น อ่า ส่งวนมาให้คุณครู
ได้ไหมหัวแล้ว
ส่งวนไป ส่งวนไป ส่งวนมาค่ะ
มาเพลง
อ่าเร็วจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว
เอาไป
จะเสร็จแล้ว อ่า มาค่ะ เราจะไม่แอร์แอร์เด็กๆจ๋า คนไหนก้นกระดกเอ่ย
แม่ใจ
เราเป็นแมลงก้นกระดกหรอ คุณครูบอกว่าส่งธงมา ส่งวนตามมาเลยลูก อ่า ส่งมาเป็นวงกลม กินขาส่งมา ส่งมา ส่งไปให้เพื่อนๆ ส่งไปทางนู้นทีละอัน ส่งทีละอันลูก ส่งทีละอัน อ่า ส่งมาทีละหนึ่งอัน โอ้พี่พลอยทักษะดีมากเลย มาค่ะ มาส่งมา
เออ
ขอส่งมาเอามาให้คุณครูแอะแอะไม่ดึงดึงเบาๆวาดลูก
เอามาเอามา
มา
ตรงนี้
ส่งมาค่ะ ส่งมาทีละหนึ่งอันอ่าเก่งมาก ส่งมาค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ไปดื่มน้ำแล้ว แต่ว่าเด็กๆต้องส่งธงมาก่อน แต่ถ้าธงยังไม่ครบนะคะ เราก็ยังออกไปไม่ได้นะ มา เพราะเราต้องทำกิจกรรมให้เสร็จก่อนลูก
รอนะ อาตมา รอนะ รอรอรอ
มาค่ะให้คุณครู
ให้
มา มา อ่า โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้ทำกิจกรรมได้ดีมากๆเลยนะคะ